สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์เก้าดาบนะคะ นอนไม่ค่อยจะจะหลับนะคะ เครียดอึดอัดกดดันปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง รุมเร้าเข้ามาเก้าดาบเนี่ยหลับหลับตื่นตื่นด้วยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำว่าเรื่องราวนะคะนะเรื่องราวเก่าๆปัญหาเก่าๆไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของสุขภาพด้วยนะชาววันอาทิตย์เรียกว่าความดันไมเกรนอาจจะขึ้นได้ หรือบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับตาสายตานะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกัน อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไพ่เตือนชาววันอาทิตย์ในเรื่องของสุขภาพนะคะราชินีพระจันทร์นะคะนะสับสนว่าวุ่นวิตกกังวลลังเลโลเลจะเอายังไงดีนะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะ เรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงแต่ไพ่ใบนี้ส่งผลดีในเรื่องของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ราชินีพระจันทร์วันนี้แต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้จะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับชาววันอาทิตย์ค่ะหกเหรียญนะคะ เรียกว่าอา อาจจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำดีๆนะคะ เพราะไพ่หกเหรียญจะเกี่ยวข้องกับผู้ชายอายุเยอะนะคะ เข้ามาส่งผลเข้ามามีอิทธิพลนั่นเองนะคะ การงานวันนี้ดูเหมือนจะเหนื่อยๆเครียดๆเบื่อๆไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็อย่าเหม่อลอยก็แล้วกันนะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะกำลังวิตกกังวลในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในองค์กรในหน่วยงานก็ได้ด้วยนะคะ การค้าการขายวันนี้ก็เรียกว่ายังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอด การเงินนะคะ คุณผู้ชายระวังการเงินของคุณจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนคุณผู้หญิงจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือการเงินของคุณเนี่ยอาจจะได้มาจากความมีเสน่ห์ความเสน่หาของตัวคุณนั่นเองนะคะ แต่บางคนการเงินอาจจะหมดไปกับครีมเครื่องสำอางเสื้อผ้านะคะ หรือว่าอาจจะหมดไปกับการทำศัลยกรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในวันนี้เพราะฉะนั้นการเงินก็ต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองนิดนึง แล้วหกเหรียญเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ด้วยนะ ได้มาจ่ายไปนะคะ จะเอ็นดูใครนะคะ อย่าลืมอย่าลืมดูตังในกระเป๋าของตัวเองก่อนนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างความหึงหวงความระแวงความไม่ไว้ใจกันนะคะ ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ หรือใครที่มีกิ๊กอยู่นะคะ ระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยนะ ถามว่าเลิกกันไหมจับได้แล้วไม่เลิกนะคะหกเหรียญมันเป็นไพ่ของการให้อภัยการกลับมาคืนดีนะคะกันเกิดขึ้นอีกนะ เพราะฉะนั้นรักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดส่วนคนโสดนะคะ มักจะมีแต่คนที่เขามีคู่มีครอบครัวเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวพันหรือนะคะ คนโสดก็อาจจะโสดไม่ค่อยสนิทด้วยนะ โสดแบบมีคนอุปถัมภ์โสดแบบมีคนดูแลค่ะ สุขภาพชาววันอาทิตย์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับน้ำเลือดน้ำหนองไม่ค่อยดีนะคะ เรียกว่าเกี่ยวข้องกับระบบน้ำเลือดน้ำหนองภายในร่างกาย เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลในเรื่องของสุขภาพน้ำดื่มนะคะนะ ดื่มน้ำเยอะๆ ทานน้ำเยอะๆนะคะนะ แล้วก็ทานอะไรที่มันเรียกว่าดูแลในเรื่องของเลือดนะคะนะในร่างกายด้วยค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะ สี่เหรียญนะคะนะไพ่ใบนี้รู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์นะคะ รักตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็อย่าไปคาดหวังนะคะ กับสิ่งรอบข้างกับสิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่าโฟกัสที่ตัวเองดีกว่าในวันนี้นะสี่เหรียญเนี่ยมันหมายถึงการ move on การรักตัวเองนะคะ แล้วการเงินก็ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมด้วยนะคะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชค ตัวเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขสองมีเลขหกและเลขสี่นะคะ ชาววันอาทิตย์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณสวดมนต์นะ สวดมนต์หรือให้ทานก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการรักษาศีลนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปไหว้พระไปในสถานที่โบราณสถานไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าราชินีพระจันทร์เนี่ยสายพระโพธิสัตว์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้าง ชาววันจันทร์ Tower เลยนะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่คิดไม่ถึงนะคะ และไพ่ Tower เนี่ยนะ เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของคำว่าอารมณ์ควบคุมในเรื่องของคำพูดให้ดีนะคะหนึ่งไม้เท้าการงานโดดเด่นนะคะ จะได้รับข่าวดีมีไอเดียใหม่มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือบางคนอยู่ในช่วงของการริเริ่มการเริ่มต้นนั่นเองนะคะเด็กถือดาบปัญหาอุปสรรคก็มีเข้ามาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบระมัดระวังให้ดีนะคะ หรือบางคนในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบงานแผนงานสิ่งต่างๆ เครื่องมือเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะทำให้การงานมันดูติดขัดหยุดชะงักล่าช้าในวันนี้นะ แต่ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอันนี้การงานมั่นคงนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งาน การค้าขายในวันนี้มันอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้าง การเงินก็ค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะ มีแต่รายจ่ายนะคะ รายรับเข้ามานิดหน่อยเท่านั้นเองรายจ่ายมันค่อนข้างจะมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ต้องมองหาช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่มันมากกว่าหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันนะคะ ไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะ หลีกหลีกเลี่ยงในการโต้คารมกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะ ความรักมันจึงจะไปต่อได้ค่ะ ส่วนคนโสด อันนี้หมอฟ้ามองว่าวันนี้คุณโสดสนิทเลยนะ หรือว่าอาจจะกำลังผิดหวังมาหมาดๆก็ได้นะคะ สุขภาพนะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้มฟกช้ำดำเขียวตกจากที่สูงตกบันไดเดินสะดุดนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของคำว่าฟืนไฟภายในบ้านด้วยนะ แล้ววันนี้ดื่มน้ำเยอะๆทานน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าดูเหมือนธาตุไฟภายในร่างกายค่อนข้างจะมากนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะหกดาบนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าการเวลา การเวลาจะเป็นผู้คลี่คลายปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆ หกดาบจะทำอะไรให้ใจเย็นๆนะคะ ทุกๆอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่าเร่งรีบ อย่ารีบร้อน อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรโดยพลการ หรือบางคนอาจจะมีดวงของคำว่าการยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกย้ายงานที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะชาววันจันทร์วันนี้ถ้าเป็นไปได้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยปลาหน้าเขียง ปล่อยปลาในตลาดสดนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง และเลขหกค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคาร Justice นะคะ รอบคอบจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะ Justice บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานข้าราชการศาลตุลาการได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับงานตรวจสอบก็ได้นะ ทำงานบัญชีได้นะคะ Justice วันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะ เครียดเครียดนะคะนะ The Lover ธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรือง มีช่องทางลู่ทางโอกาสสิ่งดีๆเข้ามา หรือบางคนเนี่ยเรียกว่าได้รับการนะคะสนับสนุนนะคะจากเพื่อนร่วมงานได้ทีมงานที่ดีคอยผลักดันนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดู อาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงการลงนามเซ็นสัญญาการต่อสัญญากันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิม การค้าการขายมียอดออเดอร์ที่ดีเข้ามายอดคำสั่งซื้อที่ดีเกิดขึ้น การเงินหาเก่งใช้เก่งนะคะ สามถ้วยเนี่ยภาษีสังคมเยอะ งานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานสังสรรค์นะคะ งานบุญ งานปาร์ตี้นะคะ ก็เรียกว่าการเงินนี่ค่อนข้างจะสะพัดในวันนี้นะ หรือบางคนการเงินนี่เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทาง อาจจะได้มาจากความมีเสน่ห์จากคำพูดของคุณนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักก็เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันบางคู่บางครอบครัวอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มมีเรื่องราวที่น่ายินดีเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่ามีคนคุยคุยคบคบนะคะ บางคนนี่คุยสองคนนะ คุยหลายคนนะคะ เรียกว่ารักพี่เสียดายน้องไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ หรือใครที่คุยคุยคบคบกันมาสักพักแล้ว อันนี้มีโอกาสที่จะสละโสดด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ โดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้นะ เรียกว่าสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณคิดมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารด้วยนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่น่ายินดีเหมือนที่บอกนะ ข่าวดีเข้ามานะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขหก มีเลขสาม และเลขหนึ่ง หรือตัวเลขจากเอกสารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ขอโทษนะหยิบไปไม่หมด ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธไพ่ Magician นะคะ หมายถึงผู้รู้ชอบเรียนรู้สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดมีความสามารถรู้รอบด้านรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างนะคะ และเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ มีวาจา มีวาทศิลป์ที่ดีนะคะ ไพ่ Hermit นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปในสถานที่โบราณสถาน เดินทางไปไหว้พระ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ หรือบางคนหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะ ไพ่ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นการหาความรู้นะคะ ให้กับตัวเองต่อยอดองค์ความรู้ของตัวเองนะคะ และไพ่ใบนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อัศวินไม้เท้าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น อาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกล หรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาคุณก็ได้ด้วยเช่นกัน การงานวันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่น ผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดู การค้าการขายไม่ถึงกับเงียบไม่ซบเซานะคะ เรียกว่ายังมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเกิดขึ้น บางคนนี่ชีพจรลงเท้านะ อัศวินไม้เท้าเนี่ยเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ การเงินนะคะก็เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ Magician หาเงินเก่ง บางคนการเงินหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเช่าการบูชาวัตถุมงคล หรือหมดไปกับการทำบุญก็ได้นะ ใครที่กำลังอยากจะได้รถมีโอกาสนะคะ ทะเบียนรถจะให้โชคด้วยเช่นกันค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่ามีความเข้าอกเข้าใจดี บางคู่อาจจะจูงมือกันไปทำบุญร่วมกันนะคะ ไปปฏิบัติธรรมร่วมกัน อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีจะเสริมดวงในเรื่องของความรักค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักต่างวัยนะคะ อาจจะได้พบรักทางไกลนะคะ สุขภาพชาววันพุธนะ เรียกว่าเป็นโรคชรานะ ลุกก็โอย นั่งก็โอยนะคะ นะปวดเมื่อยไปหมดนะคะ แต่ก็เรียกว่า บางคนนี่ต้องระวังในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะ กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ ไพ่ Temperance บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดการโยกย้ายเกิดขึ้น แต่ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ได้ส่งผลเสีย บางคนโยกย้ายองค์กร โยกย้ายหน่วยงาน โยกย้ายสาขานะคะ หรือว่าโยกย้ายตำแหน่งเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีไม่ส่งผลเสียถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้ามีการเดินทางเกิดขึ้น อันนี้ก็เรียกว่าจะเสริมดวงชาววันพุธด้วยค่ะ ชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าวันนี้นะคะ ให้ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกว่าเป็นพรที่ดีที่สุดหรือนะคะ อาจจะทำบุญนะคะ ก็ได้ด้วยนะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหนังสือนะคะ การบริจาคการให้นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขเก้า มีเลขหก และเลข เจ็ดนะคะ สำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสสิบไม้เท้านะคะ สิ่งที่แบกรับอยู่ดูเหมือนบางครั้งมันจะหนักนะคะ เกินกำลังเกินความสามารถของตัวเอง เพราะสิบไม้เท้าเนี่ยมันเป็นในเรื่องของคำว่าเคลียร์งานรวบรวมงานจัดการปัญหาสิ่งต่างๆ บางคนนี่อาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะ แปดเหรียญนะคะ วันนี้ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจใส่ใจสิ่งรอบข้างเลยนะ เรียกว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่า และแปดเหรียญยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะ ยิ่งมีรายได้ที่ดีรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ ต้องฝึกฝนต้องพัฒนาความสามารถฝีมือของตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ Judgment ไม่ต้องไปคาดเดาเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเลยนะคะ ในวันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะนะ ความฝันความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น เพราะไพ่ Judgment เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่ากฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำผิดทำไม่ดีต้องได้รับผลในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำพิพากษา ถ้าใครที่มีในเรื่องของคดีความนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ผิดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้นรอดพ้นจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามา แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ การเงินในวันนี้บางคนอาจจะหมดไปกับการทำบุญก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ช่วงนี้ความรักมันเงียบๆเหงาๆจัง ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกัน ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน มันอาจจะดูหมางเมินห่างเหินกันไปบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ อย่าเพิ่งระแวงระวังกันไปนะ ส่วนคนโสด วันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงาน การเรียนนะคะ สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่มากกว่า เพราะฉะนั้นความรักสำหรับคุณในวันนี้มันดูแบบเป็นความนิ่งมากกว่านะคะ สุขภาพนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังนะคะ ช่วงเอว ช่วงสะโพกนะคะ บางคนปวดบ่าปวดไหล่ด้วยนะ อาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเส้นอักเสบอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัส ไพ่คิงเหรียญนะคะนะ เรียกว่าคิงเหรียญเนี่ยจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน จะมีเงินเข้ามา จะมีโชคเข้ามานะคะ หรือไพ่คิงเหรียญจะเกี่ยวข้องกับผู้ชายอายุเยอะจะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพลด้วยนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ใครที่จะลงทุนทำอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์ มีเลขแปด มีเลขศูนย์ และเลขห้าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่ Chariot ชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศนะ บางคนเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ เรียนรู้เกี่ยวข้องกับภาษา เรียนรู้เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆ ไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องควบคุมจัดการปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง เรียกว่าบางคนอยู่ในช่วงของคำว่าการริเริ่มการเริ่มต้นนะคะ การบุกการลุยนะคะ ราชินีเหรียญสิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการงานมั่นคงดีนะคะ บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนราชินีดาบนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องลุยเองทำเองจัดการด้วยตัวเองนะคะ เรียกว่าคาดหวังสิ่งรอบข้างว่าคาดหวังคนรอบข้างไม่ได้เพื่อนร่วมงานไม่ได้หรือว่าลูกน้องไม่ได้นะ เพราะว่าราชินีดาบเนี่ยนะคะต้องลงมือเองลุยเองนั่นเองนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ การเงินก็เรียกว่าจะมีรายได้ที่ดี มีการเงินที่ดีเข้ามามีโชคเข้ามาตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะ หรือบางคนนะคะ ใครที่กำลังอยากจะได้รถอยากจะได้บ้านนะคะ ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีก็แล้วกันนะ บางคนอาจจะแบบ เรียกว่าอาจจะต้องเพิ่มวงเงินนะคะ เพิ่มเงินดาวอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคู่ที่เกื้อหนุนค้ำคูณกัน คอยปรึกษาคอยให้คำคอยให้การช่วยเหลือคำแนะนำดีๆ ซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบคนถูกใจค่ะ สุขภาพนะคะ วันนี้เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกเจ็บตามเนื้อตามตัวบ้างนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ไพ่ Wheel of Fortune นะคะกงล้อสมบัติกงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตานะคะ โอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ และไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ทุกๆอย่างบางครั้งมันอยู่เหนือการควบคุมการจัดการของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความมุ่งมั่น มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ พร้อมที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนั่นเองนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง และเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ The Sun เลยนะคะ The Sun นี่เป็นไพ่ที่ดีนะคะ การเริ่มต้นการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้ว The Sun เป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนะคะ รู้จักคนเยอะรู้จักคนมากนะคะ ดวงค่อนข้างจะโดดเด่นมีดวงของการได้เดินทางช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆ บางคนเดินทางออกนอกพื้นที่เดินทางออกต่างจังหวัด แปดถ้วยเนี่ยนอนไม่ค่อยจะหลับนะ นอนดึกนอนดื่นนะคะ ช่วงนี้บางคนนะคะนะก็เรียกว่าทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำหรือค้าขายเนี่ยค้าขายช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆค้าขายอาหารโต้รุ่งได้นะคะห้าไม้เท้าการงานนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้าง การเกี่ยงงานกัน การโยนงานกัน ความไม่เข้าใจกันนะคะ ความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะ หรือนะคะในช่วงนี้ไม่ว่าทำอะไรมันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆตัดสินใจนะคะ ทุกๆปัญหานะคะทุกๆเรื่องราวมันมีทางออกมันมีทางแก้แต่ก็ต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ เพราะชาววันเสาร์บางครั้งคุณเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะเครียดนะคะขี้กังวลกังวลทุกอย่างเลยทีเดียวนะ บางคนอาจจะกำลังรู้สึกน้อยใจเพื่อนร่วมงานน้อยใจโชคชะตาอยู่นะคะ อย่ามัวแต่น้อยใจอยู่นะ เรียกว่าต้องเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับตัวเองนะคะ เปิดการเรียนรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา แต่ก็มีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินสิ่งต่างๆที่มากอยู่ด้วยเช่นกัน ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆจัดการไปนะคะ ส่วนโชคลาภมีไหม โชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากเด็กจากกุมารค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างความน้อยใจกันงอนกันความไม่เข้าใจกันบางคนอยู่บ้านเดียวกันนอนหันหลังให้กันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกัน หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณอาจจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขาไม่ได้สนใจคุณอยู่นะคะ สุขภาพในวันนี้นะคะ เรียกว่าเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อาจจะมีเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดโรควูบเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ ไพ่ The World นะคะ The World หมายถึงการคิดบวก การสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะนะ การเรียนรู้การหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง อย่าไปยึดติดกับเรื่องราวเดิมๆ หรือว่าสิ่งเดิมๆนะคะ ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ ไพ่ The World หมายถึงการปลดปล่อยนะคะ การหลุดพ้นนะคะ จากความทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ The World เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ ตัวเราก็ต้องสร้างพลังบวกนะคะ เพื่อที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานั่นเองค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเก้า มีเลขแปด มีเลขห้า และเลขหนึ่งนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ